สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 26 เดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2564 จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการโคปา ลิเบอตาดอเรส อินเตอร์นาซิอองนาลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอเวย์ เร้ดดี้คู่นี้แข่งขันกันในเวลา 5:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา1เกมซึ่ง1เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านอเวย์ เร้ดดี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์นาซิอองนาลผลคืออเวย์ เร้ดดี้เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-0ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างอินเตอร์นาซิอองนาลกับทีมเยือนอเวย์ เร้ดดี้นะครับทางเจ้าบ้านอินเตอร์นาซิอองนาลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 0% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 100% เต็มครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเจ้าบ้านอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเกมิโอปอโต้ผลคือเสมอกันไป1-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอินเตอร์นาซิอองนาลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอเวย์ เร้ดดี้นะครับพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 4 เกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอเวย์ เร้ดดี้นะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเตปอร์ติโวทาทิยาผลคืออเวย์ เร้ดดี้บุกไปแพ้ด้วยสกอร์ 7-2 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างอเวย์ เร้ดดี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 16.67% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 66.67% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมเป็นทางทีมเยือนอย่างอเวเรดี้นะสามารถเปิดบ้านชนะได้ในนัดล่าสุดวันนี้จากการที่อินเตอร์นาซิอองนาวต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอเวเรดี้ผมเชื่อใจในเจ้าบ้านอินเตอร์นาซิอองนาวครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าอินเตอร์นาซิอองนาวสามารถเปิดบ้านชนะทางอเวเรดี้ได้ด้วยสกอร์3-0ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับผมยังอยู่ที่รายการโคปา ลิเบอตาดอเรสผมเลือกไปที่คู่ระหว่างโบค่า จูเนียร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะ สตรองเกสคู่นี้แข่งขันกันในเช้าวันที่ 27 เวลา 7 นาฬิกาตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันกันทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมา1เกม ซึ่ง 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านเดอะ สตรองเกสนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบค่า จูเนียร์ผลคือโบค่า จูเนียร์บุกมาชนะด้วยสกอร์0-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างโบค่า จูเนียร์กับทีมเยือนอย่างเดอะ สตรองเกสนะครับทางเจ้าบ้านโบค่า จูเนียร์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 100% เต็มเสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 0% ครับผม สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านโบค่า จูเนียร์นะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านโบค่า จูเนียร์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์เซโลนาสปอร์ตคลับผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านโบค่า จูเนียร์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้ที่ 50% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างเดอะ สตรองเกสนะครับพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างเดอะ สตรองเกสนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซานโตสผลคือเดอะ สตรองเกสเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์2-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางทีมเยือนอย่างเดอะ สตรองเกสนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 66.67% เสมออยู่ที่ 0% และแพ้อยู่ที่ 33.33% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันมาของทั้งสองทีมและใน 1 เกมนั้นนะครับเป็นทางด้านโบค่า จูเนียร์เปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์0-1วันนี้จากการที่โบค่า จูเนียร์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะ สตรองเกสผมเชื่อใจว่าทางเจ้าบ้านอย่างโบค่า จูเนียร์สามารถเปิดบ้านชนะทางเดอะ สตรองเกสได้ด้วยสกอร์2-0ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า ยูโรปา ลีกนัดชิงชนะเลิศเป็นคู่ระหว่างบียาร์เรอัลพบกับทางด้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดคู่นี้แข่งขันกันในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ Head to Head การพบกันทั้งสองทีมนะครับไม่ปรากฏผลการแข่งขันบนเว็บไซต์ สถิติ 6 เกมหลังสุดของทางบียาร์เรอัลนะครับพวกเขาชนะ 3 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยนัดล่าสุดของทางบียาร์เรอัลนะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านเรอัลมาดริดผลคือบียาร์เรอัลบุกไปแพ้ด้วยสกอร์2-1ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางบียาร์เรอัลนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 50% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้ที่ 33.33% ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ 6 เกมหลังสุดของทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยนัดล่าสุดของทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านวูลแฮมป์ตันผลคือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบุกไปชนะด้วยสกอร์1-2ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ 6 นัดหลังสุดของทางแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 33.33% เสมออยู่ที่ 16.67% และแพ้อยู่ที่ 50% ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ Head to Head การพบกันของทั้งสองทีมไม่ปรากฏผลการแข่งขันบนเว็บไซต์ และเนื่องด้วยในวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ชิงชนะเลิศกับทางบียาร์เรอัลคู่นี้บอกเลยได้ว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างเป็นต่ออยู่พอสมควรแต่ถึงอย่างไรวันนี้ผมเชื่อใจทางบียาร์เรอัลครับผมวันนี้ผมขอส่วนไปที่บียาร์เรอัลสามารถยันเสมอทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในเวลา 90 นาทีครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นๆสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.com จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.com การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้นและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ